นี่คือเรื่องราวที่เหลือเชื่อ แต่นี่แหละคือความหรูหราที่แท้จริง นี่คือเรื่องราวที่เจ้าชายกามารุดดินแห่งบรูไน ผู้มีทรัพย์สินส่วนพระองค์กว่าแสนล้านบาท ทรงกันแสง นอนร้านน้ำชาเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดเชียงใหม่ เหตุใดราชวงศ์ที่ประทับในพระราชวังทองคำใช้ชีวิตที่หรูหราที่สุดในโลก จึงต้องมาหลั่งน้ำตาในห้องชาขนาดเพียง สิบ ตารางเมตร เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อน ขณะที่พระองค์และครอบครัวกำลังเดินทางกลับบรูไนหลังเสร็จสิ้นภารกิจเยือนประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้เกิดพายุไต้ฝุ่นขนาดใหญ่ในทะเลอันดามัน ทำให้ต้องนำเครื่องบินพระที่นั่งลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่านทราบหรือไม่ว่า ตลอดมา ราชวงศ์ที่ประทับในพระราชวังที่ประดับประดาด้วยทองคำและเพชรนิลจินดา ทัศนคติการใช้ชีวิตของพวกเขาได้ถูกพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิงด้วยน้ำใจไมตรีอันเรียบง่าย และธรรมชาติอันงดงามของประเทศไทย จากโทสุขภัณฑ์ทองคำสู่ความตกตะลึงในห้องน้ำสาธารณะ จากมื้อค่ำมูลค่า สอง ล้านบาทสู่ความซาบซึ้ง ในข้าวขาหมูราคา ห้าสิบ บาท จากสวนสนุกที่สร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์สู่น้ำตาที่หลั่งให้แก่ขุนเขา และป่าไม้อันเป็นธรรมชาติ หลังเสด็จกลับประเทศ การตัดสินพระทัยของเจ้าชายได้สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งราชสำนัก พวกเขาได้เห็นอะไรที่ประเทศไทยกันแน่ บัดนี้ผมจะขอเล่าเรื่องราวทั้งหมดในฐานะผู้ติดตาม และล่ามส่วนพระองค์ของราชวงศ์ตลอด สาม สัปดาห์นั้น ผม ธีรพัฒน์ขอเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ทุกท่านได้ฟัง ก่อนจะเริ่มต้น หากท่านจะกรุณากดถูกใจ และติดตามช่องของเรา จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้ผมได้นำเสนอเรื่องราวของเมืองไทยต่อไป สวัสดีครับ ผมธีรพัฒน์สอน ทำหน้าที่เป็นล่ามส่วนพระองค์ในราชสำนักบรูไนมาเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว บิดาของผมเป็นคนไทย ส่วนมารดาเป็นชาวเลบานอน ด้วยความสามารถในการพูดได้ถึง ห้า ภาษา ผมจึงได้รับเลือกให้ถวายงานรับใช้ราชวงศ์ เจ้าชายกามารุดดิน ทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่สองแห่งรัฐบรูไนดารุสซาลาม ปัจจุบันมีพระชนมายุ สี่สิบหก พรรษา ทรงมีครอบครัวประกอบด้วยพระชายา เจ้าหญิงอามีนา เจ้าชายไฟซาว พระโอรสสองโตพระชันษา สิบเก้า ปี และเจ้าหญิงซารา พระธิดาองค์เล็กพระชันษา สิบหก ปี ทรัพย์สินรวมของเจ้าชายมีมูลค่าประมาณแสนล้านบาท ทรงมีชั้นส่วนพระองค์บนสุดของโรงแรมที่หรูหราที่สุดในบรูไน มีคฤหาสน์ สามสิบ แห่งทั่วโลก เครื่องบินส่วนตัว สิบสอง ลำ และซูเปอร์ยอชต์ แปด ลำ ในวันนั้น หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมด้านการลงทุนที่สิงคโปร์และมาเลเซีย เดิมทีราชวงศ์มีกำหนดการจะเสด็จกลับบรูไน แต่ทว่าเกิดพายุไต้ฝุ่นครั้งประวัติศาสตร์ในทะเลอันดามัน ทำให้เส้นทางการบินจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่บอร์เนียวถูกปิดตายทั้งหมด ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ลงจอดที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับราชวงศ์ เจ้าชายเคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม จึงทรงคิดว่าการพำนักอยู่ชั่วคราวคงไม่มีปัญหาอะไร ความประทับใจแรกเมื่อถึงสนามบินสุวรรณภูมิคือ ความเรียบง่ายกว่าที่คาดคิดไว้มากนัก เมื่อเทียบกับความโอ่อ่าและประกายสีทองของท่าอากาศยานนานาชาติบรูไน พระชายาทรงรู้สึกแปลกพระทัยในความเรียบง่ายของสุวรรณภูมิ แต่แล้ว ความประหลาดใจแรกก็เกิดขึ้นเมื่อเริ่มขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง จากที่เคยคาดหวังว่าจะได้รับการปฏิบัติแบบไวพีเจ้าชายกลับทรงพบว่าที่ประเทศไทยนั้น แทบไม่มีการให้สิทธิพิเศษเพียงเพราะเป็นราชวงศ์เลย พนักงานสนามบินแม้จะสุภาพนอบน้อม แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีประจบประแจงจนเกินงาม กลับแสดงออกถึงความเคารพอย่างเป็นธรรมชาติและเป็นมิตรแบบไทยๆในวินาทีนั้น เจ้าชายทรงรู้สึกได้ว่านี่ไม่ใช่ความกลัวในอำนาจ แต่เป็นการให้เกียรติในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือบริเวณรับกระเป๋าที่บรูไน กระเป๋าเดินทางของราชวงศ์จะถูกลำเลียงผ่านช่องทางพิเศษ แต่ที่นี่พวกเขายืนรอข้างสายพานเดียวกับผู้โดยสารทั่วไป เจ้าหญิงซาร่าทรงเอ่ย ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมไม่มีที่พิเศษสำหรับเราเลยเพคะ แต่ในไม่ช้า พระองค์ก็ทรงเข้าใจคำตอบ ผู้โดยสารทุกคนได้รับการบริการที่เท่าเทียม และมีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง การเดินทางจากสนามบินเข้าสู่โรงแรมก็น่าประทับใจเช่นกัน เดิมทีมีการจัดเตรียมรถลีมูซีนไว้ แต่เจ้าหน้าที่แนะนำว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า Airport Rail Link เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส นั้น รวดเร็วและสะดวกสบายกว่า ราชวงศ์จึงได้สัมผัสกับระบบขนส่งสาธารณะเป็นครั้งแรก ทันทีที่ก้าวขึ้นสู่ขบวนรถไฟฟ้า โลกใบใหม่ก็ได้เปิดออกต่อหน้าพวกเขา ราชวงศ์เสด็จถึงโรงแรมชั้นนำริมแม่น้ำเจ้าพระยา ห้องสวีทนั้นหรูหรา แต่เมื่อเทียบกับพระราชวังที่บรูไนแล้ว กลับดูเรียบง่ายอย่างเห็นได้ชัด พระชายาถึงกับทรงกังวลว่า โคมไฟระย้าคริสตัลนั้นทำมาจากพลาสติกหรือไม่ แต่ความจริงแล้วมันคือแก้วคริสตัลที่ดีที่สุด เหตุที่ทรงคิดเช่นนั้น เพราะที่บรูไนการใช้โคมไฟที่ทำจากเพชรแท้คือเรื่องปกติ แต่เมื่อเจ้าชายทอดพระเนตรออกไปนอกหน้าต่าง สีพระพักตร์ของพระองค์ก็เปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่ความงามที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นความกลมกลืนของธรรมชาติและวิถีชีวิต พระองค์ทรงยืนนิ่งและพึมพำเบาๆ ขณะทอดพระเนตรทิวทัศน์ของคุ้งน้ำเจ้าพระยาที่ตัดกับเส้นขอบฟ้าของเมือง เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะทรงพระดำเนินในสวนของโรงแรม ความรู้สึกสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ครั้งแรกก็มาเยือน ที่บรูไน สวนก็ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ เพื่อให้มีพื้นที่สีเขียว ในประเทศเขตร้อน ต้องใช้งบประมาณดูแลรักษากว่า สี่ ล้านบาทต่อเดือน แต่สวนของไทยกลับใช้ประโยชน์จากความงามของธรรมชาติเขตร้อนที่มีอยู่แล้ว เป็นการออกแบบที่น้อมรับต่อธรรมชาติเหตุใดจึงงดงามเช่นนี้ ทั้งๆที่ดูไม่เหมือนต้องใช้เงินมากมายเลย นั่นคือคำถามของเจ้าชาย พนักงานโรงแรมได้อธิบายว่า สุนทรียศาสตร์แบบไทย คือการขับเน้นความงามดั้งเดิมของสิ่งต่างๆ ด้วยการลดทอนการปรุงแต่งที่ไม่จำเป็นครับ คำพูดนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่สั่นคลอนค่านิยมของราชวงศ์ มื้อกลางวันเป็นอาหารไทยชาววัง ห้องอาหารในโรงแรม เจ้าชายทรงคุ้นเคยกับอาหารที่ทำจากวัตถุดิบชั้นเลิศที่ส่งตรงทางอากาศมาจากทั่วโลก ทั้งเห็ดทรัฟเฟิล คาเวียร์ หรือฟัวกราล้วนเป็นของธรรมดา แต่เมื่อทอดพระเนตรอาหารไทยที่จัดวางอย่างวิจิตรในภาชนะเครื่องเบญจง ตอนแรกพระองค์ทรงรู้สึกแปลกใจที่วัตถุดิบดูเรียบง่าย แต่เมื่อได้ลองชิม สีพระพักตร์ก็เปลี่ยนไป รสชาตินี้มันอะไรกัน พ่อครัวได้อธิบายว่า ผักในวันนี้มาจากเกษตรกรที่อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งปลูกด้วยความใส่ใจ ในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ เราให้ความสำคัญกับฤดูกาลและดึงรสชาติแท้ๆของวัตถุดิบออกมาพะยะค่ะ เจ้าชายทรงเชื่อมาตลอดว่าของแพงย่อมเท่ากับของอร่อย แต่เมี่ยงคำจานเล็กๆจานนี้ กลับให้รสชาติที่ล้ำลึกกว่าเห็ดทรัฟเฟิลราคาสองล้านบาทเสียอีก ทำไมเราถึงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะ เจ้าชายทรงพึมพำ ช่วงบ่ายมีกำหนดการท่องเที่ยวที่ย่านเมืองเก่า ราชวงศ์ทรงฉายพระรูปหน้าอาคารเก่าแก่สไตล์ชิโน โปรตุกีสในย่านเจริญกรุง ที่บรูไน ไม่ว่าที่ไหนก็ถูกออกแบบให้มีการจัดแสงไฟ เพื่อการถ่ายภาพโดยเฉพาะ แต่ตึกรามบ้านช่องที่นี่กลับยืนหยัดในท่วงท่าเดิมมานับร้อยปี แม้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายของชีวิต และความงามจากกาลเวลานั้นกลับเด่นชัดยิ่งขึ้น ขณะเดินอยู่ในย่านตลาดน้อย ทรงทอดพระเนตรเห็นคุณยายท่านหนึ่งอายุราว เจ็ดสิบ ปีกำลังทำขนมเบื้องที่บรูไน คนในวัยนี้ไม่ต้องทำงานแล้ว ทุกอย่างมีแรงงานจัดการให้ แต่คุณยายท่านนี้กลับทำขนมเบื้องอยู่ที่เดิม มาตลอด สี่สิบ ปี ทุกชิ้นทำด้วยความประณีตและใส่ใจ เมื่อเจ้าชายได้ลองชิมขนมเบื้องชิ้นนั้น ก็ทรงหลั่งน้ำตาอีกครั้ง ขนมเบื้องที่คุณยายทำด้วยหัวใจนั้น อร่อยกว่าขนมหวานราคาแพงใดๆ ที่เคยสวยมา นอน วัดโพธิ์ เหตุการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดก็ได้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ชาวบ้าน คนรวย หรือคนธรรมดา ทุกคนต่างถือธูปเทียนและอธิษฐานเหมือนกันหมด ที่บรูไน ยิ่งร่ำรวยเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับการปฏิบัติที่พิเศษมากขึ้นเท่านั้น แต่ที่นี่ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนล้วนเท่าเทียมกัน เป็นครั้งแรกที่เจ้าชายทรงรู้สึกว่าพระองค์อยู่ในสถานที่ที่ไม่ถูกมองเป็นคนพิเศษ และน่าประหลาดที่ความรู้สึกนั้น ช่างผ่อนคลายเหลือเกิน มื้อค่ำที่ย่านเยาวราชชน ร้านอาหารชื่อดังระดับโลกแห่งหนึ่ง ที่นี่เจ้าชายก็ได้ค้นพบสิ่งใหม่อีกครั้ง พ่อครัวกำลังปั้นเกี๊ยวทีละชิ้นด้วยความเร็วสูง แต่ละชิ้นใช้เวลาไม่กี่วินาที แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น คือการสั่งสมทักษะและประสบการณ์มานานหลายสิบปี ที่บรูไน ผู้คนคิดว่าการใช้เวลาอย่างเชื่องช้าคือความหรูหรา แต่ที่นี่กลับมีสุนทรียศาสตร์ของจิตวิญญาณแห่งช่างฝีมือ ที่มุ่งสู่ความสมบูรณ์แบบในเวลาอันสั้น นี่ก็เป็นความหรูหราในอีกรูปแบบหนึ่งสินะ เจ้าชายทรงรำพึง วันรุ่งขึ้น พวกเขามีกำหนดการเดินทางไปเชียงใหม่ แม้จะสามารถเดินทางด้วยเครื่องบินได้ แต่เจ้าชายกลับทรงเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟนอน พระองค์ตรัสว่าอยากจะค่อยๆ ชื่นชมทิวทัศน์ของประเทศไทยอย่างช้าๆ ภาพของเทือกเขาและทุ่งนาสีเขียวที่เห็นจากหน้าต่างรถไฟ ทำให้ราชวงศ์ทรงประทับใจอย่างยิ่ง มันเป็นความงามที่แตกต่างจากสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นในบรูไน นี่คือความงามที่ธรรมชาติและหยาดเหงื่อของเกษตรกรได้รังสรรค์ขึ้น สิ่งที่น่าประทับใจที่สุด คือความเป็นระเบียบในตู้โดยสาร แม้จะเต็มไปด้วยผู้คนแต่กลับเงียบสง ไม่มีใครส่งเสียงดัง ทุกคนต่างใช้เวลาของตนเองอย่างสม ทั้งอ่านหนังสือและชมวิว นี่อาจจะเป็นอารยธรรม และความหรูหราที่แท้จริงก็ได้นะ พระชายาทรงกระซิบ เมื่อถึงเชียงใหม่ สถานที่แรกที่ไปเยือน คือวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง เมื่อทอดพระเนตรเพดานและองค์พระพุทธรูปที่ประดับด้วยทองคำอร่าม ตอนแรกเจ้าชายทรงพอพระทัย เพราะมันคล้ายกับความงามของทองคำในพระราชวังที่บรูไน แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนกลับพบว่ามันแตกต่างกัน การตกแต่งด้วยทองคำของวัดผสานกลมกลืนไปกับอิฐแดงและศิลปปูนปั้นโดยรอบ ควันธูปที่ลอยอ้อยอิ่ง และเสาไม้ที่ผ่านกาลเวลา ทุกอย่างล้วนเต็มไปด้วยความลึกซึ้งทางประวัติศาสตร์ พระราชวังที่บรูไนใช้ทองคำเพื่อโอ้อวดความมั่งคั่ง แต่ทองคำที่นี่ใช้เพื่อแสดงความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พึ่งทางใจ ทองคำเหมือนกัน แต่ความหมายกลับแตกต่างกันถึงเพียงนี้ เจ้าชายทรงรู้สึกสะเทือนใจอย่างลึกซึ้ง บ่ายวันนั้น พวกเขาไปสัมผัสประสบการณ์การดื่มชาแบบล้านนา เมื่อถูกนำทางไปยังเรือนไม้เก่าในซอยเล็กๆ เจ้าชายทรงรู้สึกชง เพราะเมื่อเทียบกับห้องในพระราชวังแล้ว ที่นี่ช่างเล็กและตกแต่งอย่างเรียบง่ายเหลือเกิน แต่เมื่อการชิมชาเริ่มต้นขึ้น พระองค์ก็ทรงเข้าใจความหมายของพื้นที่แห่งนี้ เพราะไม่มีสิ่งของฟุ่มเฟือยใดๆ จึงทำให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับรสชาติของชาอู่หลงบนดอย ความละเมียดของขนม และการสนทนากับผู้คน จากหน้าต่างห้องชามองออกไปเห็นสวนหย่อมเล็กๆ ที่มีเพียงกล้วยไม้กระถางเดียววางอยู่ แค่นั้นก็งดงามเพียงพอแล้ว เจ้าชายทรงนึกถึงสวนในพระราชวัง ที่มีดอกไม้นับพันชนิดเบ่งบาน แต่เพราะมันมากเกินไป จนไม่มีดอกไม้ดอกไหนที่ตราตรึงอยู่ในความทรงจำเลย ดอกไม้หนึ่งดอก งดงามกว่าดอกไม้นับพัน นี่คือสุนทรียศาสตร์แห่งความพอเพียงสินะ เจ้าชายทรงเข้าพระทัยในวินาทีนั้น อาจารย์ผู้สอนชากล่าวว่า คนไทยเราเชื่อใน วาสนา คือการทนุถนอมมุมพุนและโชคชะตาที่อยู่ตรงหน้า ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องปฏิบัติต่อชาถ้วยนี้ และแขกที่อยู่ตรงหน้าด้วยหัวใจทั้งหมด เจ้าชายเพิ่งตระหนักได้ว่า ที่ผ่านมาทุกวันของพระองค์เป็นเพียงการรวนซ้ำความหรูหราแบบเดิมๆ แม้จะใช้เงินมหาศาลเพื่อสร้างช่วงเวลาที่พิเศษ แต่ความพิเศษที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจ ขณะจิบชาในห้องนั้น เจ้าชายทรงหลั่งน้ำตาอย่างเงียบๆนี่สิ คือความหรูหราที่แท้จริง หลังจากการดื่มชาก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น การจองโรงแรมเกิดความผิดพลาด ทำให้ที่พักสำหรับคืนนั้นยังไม่ได้รับการยืนยัน พนักงานจากบริษัททัวร์อธิบายด้วยสีหน้าลำบากใจว่า เชียงใหม่กำลังอยู่ในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวพอดี โรงแรมทุกแห่งจึงเต็มหมด ในตอนนั้นเอง อาจารย์สอนชาก็เอ่ยขึ้นว่า ถ้าไม่รังเกียจจะมาพักที่บ้านผมไหมครับ ถึงจะเป็นแค่บ้านธรรมดา แต่จะได้ลองสัมผัสชีวิตแบบคนไทยดู ราชวงศ์ทรงประหลาดใจอย่างยิ่ง การเชิญราชวงศ์ไปพักที่บ้านสามัญชนเป็นเรื่องที่ไม่อาจจินตนาการได้ในบรูไน แต่ด้วยน้ำใจอันอบอุ่นของอาจารย์ พวกเขาจึงตัดสินใจรับคำเชิญ บ้านของอาจารย์เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น อายุกว่า สามสิบ ปีในย่านที่พักอาศัยของเชียงใหม่ เมื่อเทียบกับพระราชวังแล้ว มันเป็นบ้านที่เล็กมากจริงๆ แต่ทันทีที่ก้าวเข้าไป ราชวงศ์ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่พิเศษ ทั้งบ้านออบอไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่น ครอบครัวของอาจารย์มีภรรยา ลูกชายที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และลูกสาวที่เรียนอยู่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ตอนแรกทุกคนต่างรู้สึกประหม่ากับการมาเยือนอย่างกระทันหันของราชวงศ์ แต่ไม่นานก็ต้อนรับด้วยรอยยิ้มและความกระตือรือร้นแบบคนไทย มื้อค่ำเป็นอาหารเหนือแบบบ้านๆที่ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำ แม้ไม่มีวัตถุดิบราคาแพง มีเพียงน้ำพริกอ่องไส้อั่ว และแกงฮังเล แต่ทุกจานกลับเปี่ยมล้นไปด้วยความรัก สิ่งที่น่าประทับใจที่สุด คือบทสนทนาระหว่างมื้ออาหาร ลูกชายเล่าเรื่องการเรียนในมหาวิทยาลัย ลูกสาวเล่าเรื่องกิจกรรมชมรม และทุกคนก็หัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าชายทรงตระหนักว่าในพระราชวังที่บรูไน สมาชิกในครอบครัวแทบไม่ได้ร่วมโต๊ะสวยพร้อมหน้ากันเลย ทุกคนต่างมีภารกิจวุ่นวาย บ่อยครั้งที่ต้องสวยพระกยาหารที่ข้ารับใช้จัดมาให้เพียงลำพัง แต่ในบ้านหลังนี้ ครอบครัวล้อมวงกินข้าว แบ่งปันเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ที่นั่นคือช่วงเวลาแห่งความสุขสมบูรณ์ที่เงินหาซื้อไม่ได้ หลังอาหารค่ำ ครอบครัวของอาจารย์ได้ปูที่นอนให้ราชวงศ์ แม้จะเป็นเพียงฟูกนอนธรรมดาเมื่อเทียบกับเตียงคิงไซส์ที่บรูไน แต่กลับรู้สึกสบายอย่างน่าประหลาด กลางดึก เจ้าหญิงซาราชงมีไข้สูงขึ้นมา ดูเหมือนจะเพราะความเหนื่อยล้าในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ครอบครัวของอาจารย์ต่างเป็นห่วงราวกับเป็นลูกสาวของตัวเอง ภรรยาของอาจารย์คอยเฝ้าดูแลตลอดทั้งคืน ที่บรูไน เมื่อเจ้าหญิงประชวร จะมีแพทย์ประจำพระองค์มาถวายการรักษาด้วยยาชั้นเลิศ แต่ที่นี่ สิ่งที่มีคือความอบอุ่นแบบครอบครัว ข้าวต้มร้อนๆที่ภรรยาอาจารย์ลงมือทำเอง ผ้าเย็นๆที่คอยเช็ดหน้าผาก และความรักแบบแม่ที่เฝ้ามองอยู่ไม่ห่าง เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจ้าหญิงทรง ได้รับความรักที่ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาด้วยเงิน เช้าวันรุ่งขึ้น ไข้ของเจ้าหญิงก็ลดลง พระองค์ตรัสกับภรรยาของอาจารย์ว่า คุณน้าคะ ขอบคุณมากนะคะที่ผ่านมา เจ้าหญิงไม่เคยตรัสคำนี้กับพระมารดาของตนเองเลย เพราะในวังทุกอย่างล้วนมีนางกำนัลคอยดูแล ขณะกล่าวอำลาครอบครัวของอาจารย์ ราชวงศ์ทรงหลั่งน้ำตา แม้จะพักอยู่เพียงคืนเดียว ราชวงศ์ได้เข้าพักที่โรงแรมน้ำพุร้อนแห่งหนึ่งในอำเภอสันกำแพง หลังจากได้สัมผัสประสบการณ์ที่บ้านอาจารย์แล้ว ไม่ว่าโรงแรมไหนก็รู้สึกเหมือนเป็นที่พักสุดหรูไปหมด ขณะแช่น้ำพุร้อน เจ้าชายธงรู้สึกผ่อนคลายที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สปาที่สร้างขึ้นด้วยเงิน แต่เป็นน้ำแร่จากธรรมชาติที่แท้จริง มันไม่เพียงแต่อุ่นร่างกาย แต่ยังอบอุ่นหัวใจด้วย มื้อค่ำเป็นอาหารของโรงแรม เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำจากวัตถุดิบในท้องถิ่น เช่นไก่อบสมุนไพรและผักป่า แต่ทุกจานล้วนเต็มไปด้วยหัวใจของผู้ปรุง เจ้าของโรงแรมหญิงดูแลแขกทุกคนอย่างเอาใจใส่ นั่นไม่ใช่การบริการเพื่อเงิน แต่เป็นความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ที่อยากให้แขกมีความสุขนี่แหละ คือน้ำใจของคนไทย เจ้าชายทรงคิดในใจ ที่บรูไนแค่จ่ายเงินก็จะได้บริการที่ดีที่สุด แต่นั่นคือการบริการตามสัญญา แต่ที่นี่ สิ่งที่ได้รับคือการดูแลจากหัวใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะเดินเล่นในสวนของโรงแรม ก็ได้พบกับคนสวนคนหนึ่ง แม้จะอายุเกิน แปดสิบ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงดูแลสวนทุกวัน ทำไมอายุมากขนาดนี้ แล้วยังต้องทำงานอีกละ เจ้าชายทรงถาม คุณลุงยิ้มและตอบว่า เพราะถ้าสวนไม่สวย ก็จะรู้สึกผิดต่อแขกที่มาพักครับ ผมดูแลสวนนี้มา สี่สิบ ปีแล้ว นี่คือคุณค่าในชีวิตและศักดิ์ศรีในการทำงานของผม เจ้าชายทรงรู้สึกเหมือนโดนกระแทกอย่างแรง ที่บรูไน ผู้คนทำงานเพื่อเงิน แต่คุณลุงท่านนี้ทำงานเพื่อศักดิ์ศรีและความรับผิดชอบ อะไรคือความร่ำรวยที่แท้จริงกันแน่ เจ้าชายทรงถามพระองค์เองในวินาทีนั้น บ่ายวันที่สามก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น พายุได้เคลื่อนตัวผ่านไปแล้ว เส้นทางการบินกลับสู่ปกติ ราชวงศ์สามารถเดินทางกลับประเทศได้แล้ว แต่สีพระพักตร์ของทุกคนกลับดูสับสนซับซ้อน แทนที่จะดีใจกลับรู้สึกอาลัยอาวรณ์ โดยเฉพาะเจ้าหญิงซาราที่ทรงมีน้ำตาคลอเบ้า อยากอยู่ที่นี่ต่ออีกหน่อย กลับไปบรูไนก็ต้องเริ่มชีวิตแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา แต่ที่นี่มีเรื่องให้ค้นพบใหม่ทุกวัน บนรถไฟที่มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ เพื่อไปยังสนามบิน เจ้าชายทรงตัดสินพระทัยแน่วแน่ เราจะปล่อยให้ประสบการณ์ครั้งนี้สูญเปล่าไม่ได้ กลับไปบรูไนแล้ว จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นนโถงผู้โดยสารขาออกที่สนามบินสุวรรณภูมิ เจ้าชายตรัสกับผมว่า คุณธีรพัฒน์ชน ผมได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เมืองไทย นั่นคือ ความหรูหราที่แท้จริง คือสิ่งที่เงินหาซื้อไม่ได้ เมื่อเครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าสู่บรูไน ราชวงศ์ยังคงทอดพระเนตรทิวทัศน์ของประเทศไทยนอกหน้าต่างจนลับสายตา เมื่อถึงบรูไน ขบวนรถยนต์หรูหรามาจอดรอรับเช่นเคย แต่หัวใจของเจ้าชายยังคงอยู่ที่ประเทศไทย เมื่อกลับถึงพระราชวัง เจ้าชายทรงตกพระทัยอย่างยิ่ง การตกแต่งที่เปล่งประกายสีทอง และโคมไฟคริสตัลขนาดยักษ์ พลันดูไร้รสนิยมขึ้นมาทันที ความหรูหราที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อสามสัปดาห์ก่อน บัดนี้กลับให้ความรู้สึกว่างเปล่า สิ่งแรกที่เจ้าชายทรงทำคือ ดัดแปลงห้องหนึ่งในพระราชวังให้เป็นสไตล์ไทยล้านนา ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก และปูเสื่อที่เรียบง่าย ที่นั่น เจ้าชายทรงเริ่มชงชาดื่มทุกเช้า จากนั้นพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนสวนในพระราชวัง จากเดิมที่มีดอกไม้นับพันชนิด ให้กลายเป็นสวนที่ดอกไม้จะผลิตดอกไปตามฤดูกาลอย่างเป็นธรรมชาติ เหล่าข้าราชบริพารต่างรู้สึกสับสน พวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดเจ้าชายจึงหันมาแสวงหาชีวิตที่เรียบง่าย แต่สีพระพักตร์ของเจ้าชายกลับดูสงบสุขกว่าที่เคยเป็น เพราะพระองค์ได้รู้จักกับความสุขใจที่แท้จริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงของเจ้าชายส่งผลกระทบไปทั่วทั้งราชสำนักบรูไน สมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเจ้าชาย ก็เริ่มสนใจประเทศไทยขึ้นมา สิ่งที่น่าประทับใจเป็นพิเศษคือ เจ้าชายทรงริเริ่มโครงการใหม่ โดยทรงจัดตั้ง ศูนย์วัฒนธรรมไทย ขึ้นในบรูไน ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้การชงชาและภาษาไทย ชาวบรูไนจำนวนมากให้ความสนใจ กลายเป็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ที่กำลังแสวงหาความสุขใจที่เงินซื้อไม่ได้เช่นกัน หก เดือนต่อมา เจ้าชายเสด็จเยือนประเทศไทยอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อการท่องเที่ยว แต่เพื่อการเรียนรู้ พระองค์ทรงเข้ารับการปฏิบัติธรรม เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ทุกวันต้องตื่นนอนตอนตีห้า ทำความสะอาด ทานอาหารมังสวิรัติอย่างเรียบง่าย และนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นชีวิตที่ไม่อาจจินตนาการได้ในบรูไน แต่เจ้าชายกลับทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง พระองค์ได้สัมผัสถึงอิสรภาพจากการปล่อยวาง ในวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม เจ้าอาวาสได้กล่าวกับเจ้าชายว่า ความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ใช่การได้มา ซึ่งสิ่งที่ต้องการ แต่คือการขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่ เจ้าชายทรงพยักหน้าเห็นด้วยอย่างสุดซึ้ง ที่ผ่านมา พระองค์เฝ้าแต่แสวงหาเงินทองที่มากขึ้น พระราชวังที่ใหญ่ขึ้น ชีวิตที่หรูหราขึ้น แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่เคยเติมเต็มได้เลย บัดนี้เจ้าชายทรงรู้สึกขอบคุณสำหรับชาหนึ่งถ้วยในตอนเช้า ทรงซาบซึ้งกับดอกไม้หนึ่งดอกที่บานในสวน เพราะพระองค์ทรงเข้าใจแล้วว่า นั่นแหละคือความหรูหราที่แท้จริง ปัจจุบัน เจ้าชายทรงใช้ชีวิตเดินทางไปมาระหว่างบรูไนและประเทศไทย ที่บรูไน พระองค์ทรงปฏิบัติภารกิจของราชวงศ์ ที่ประเทศไทย พระองค์ทรงค้นพบความสงบในจิตใจ ด้วยอิทธิพลของเจ้าชาย ชนชั้นสูงจำนวนมากในภูมิภาคเริ่มสนใจประเทศไทย ผู้คนที่เดินทางมาเยือนเพื่อแสวงหาคุณค่าที่เงินซื้อไม่ได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดือนที่แล้ว ผมได้รับการติดต่อจากเจ้าชาย พระองค์ตรัสว่า ครั้งนี้ทรงมีแผนจะมาพำนักอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาหนึ่งปี ไม่ใช่ในวัง แต่ในบ้านธรรมดาดา เพื่อใช้ชีวิตแบบคนทั่วไป และพระองค์ยังคงติดต่อกับครอบครัวของอาจารย์สอนชาอยู่เสมอ เจ้าหญิงซาร่าก็ยังคงเขียนจดหมายติดต่อกับลูกสาวของอาจารย์ และทรงเริ่มเรียนภาษาไทยแล้ว เจ้าชายตรัสว่าเราเกิดมาเป็นเจ้าชาย แต่ที่ประเทศไทยเราได้เรียนรู้ที่จะเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง ต่อจากนี้ไป สิ่งที่เราจะทนุถนอมไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นความสุขสมบูรณ์ทางใจ เรื่องราวของวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สามสัปดาห์ในประเทศไทยของราชวงศ์บรูไน และประสบการณ์ที่ได้เปลี่ยนมุมมองชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ โปรดแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวละครเอกของเรื่องราวนี้ และหากท่านชื่นชอบวิดีโอนี้ กรุณากดถูกใจ และติดตามช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมครับ